นี้ ไปอยู่ไหนดี หน้าหนาวตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
อยู่บ้าน
20 ถึง26เลยป่ะ ดีไหมพี่
แล้วแต่นะ มันสองหลอด
เอาดาว ซีเรียสก็ได้ ดาวซีเรียส ไหนว่าเซอร์ไว เซอร์ไวอยู่ไหน Assassination
แน่ใจนะ
พร้อมกับกด accept เลยจ้า กล้าได้ดาวลูอาแล้วใช่ไหมกล้า
รู้อ่ะ บอสมันยังไม่ตาย ฆ่ามันยังไม่ทันได้พี่
ไม่ ดาวไปได้แล้วใช่ไหม
มันไปได้แล้วแต่ฆ่าบอสไม่ตาย โดนมันฆ่าก่อน
บอสมันคือตัวไหนก็พี่จำไม่ได้
ไอ้ตัวไอ้ประจำฐานมันนะไอ้ที่ว่าเลือดน้อยๆแต่เกาะเยอะๆนะ
กลับปะ
อืม
ตกเกอร์วะ โดนไม้เสียบตูด ถ้าพี่ได้ดาบเต็มมันมาพี่จะขายดาบอันนั้นมันทิ้งไหม
ดาบอะไรอ่ะ
ดาบครึ่งท่อนมันอะ
อ๋อ
ผมกำลัง
มันขาย
จะคาบดาบไอ้นั่นนะ
มันขายได้ด้วยเหรอดาบอะไรก็
ไอ้ดาบปีศาจที่อยู่ในห้องเนี่ยไอ้ที่เป็นเหมือนกับอะไร
โอ้ โอ้
สีแดงๆ อันแรกเลย
จ้าจ้า
อันไหนนะ
ดาบที่มันเหมือนกับในดัตนี่ไอ้รูปร่างคล้ายๆในดัตเนี่ย เยอะแยะเยอะแยะ
นี่มึงดูของพี่เบสนี่
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่
มึงดูหลังพี่เบสนะ
ไม่ใช่ดาบปืน
อ๋อว่าดาบ
<laughs>
ดาบอะไร <laughs> อย่างในดัด
หน้าหนาวตอนเอ้ย
เหมือนกับปรสิตมันเหมือนกับปรสิตเนี่ย
อ๋อ
กำลังคาบฟอร์มาอยู่
เพื่ออะไรสอง
อะไรพี่
<laughs> ออกมาแป๊บเดียวฮะไม่ออกมานานๆนะ
ว่าจะหาหมอดยัดคาตาน่าให้อยู่
แล้วขอบมันอยู่ไหนอะสอง
อะไรพี่
ขอบของไอ้บอลเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
มันก็ตามเส้นมันนั่นแหละ
พี่ไม่เห็นขอบนะ บอกว่าเอานานแค่ไหนวะสอง เอาลองวะ
สัก 2 นาทีไป
โอ้ บอกว่า20หรือ30อยู่อะ
ไวเหรอ
สองเขียนไปเลยสอง
20ไป
เออ ทำไมสองไม่เขียน20ไปเลยสอง
ก็คนไม่แน่ใจ
แน่ใจดิ ค่ายนินจี้กล้ารีเองไหม
ไม่รีครับ มันไม่รี
จริง
ในดัตไม่รีครับรีแต่เลือด
อืม
ไอตัวที่ ไอมาสี่คนมันรีเอง
อ๋อ
แต่มันรีช้า แค่นั้นเขาไม่เรียกว่ารี <laughs> วิ่งเก็บเอายังดีสักกว่า
อืม สองอย่าตายนะสอง ใส่มอดเลือดยังอะ
ไม่พี่
จะรอดเหรอเงี้ย
ต้องอยู่ให้ได้พี่ต้องอยู่ให้ได้
อืม
อ้าวแล้วมันไม่สนใจลูกบอลด้วยนะ
ทำไมมันต้องสนใจลูกบอลนะ ลูกบอลมัน ไม่ใช่อันนี้สอง ลูกบอลสองต้องไปรวมกับไอ้นั่นมันถึงจะสนใจ ไอ้ skill แรกอะ มุลเลต
อังคารหน้าก็สอบแล้วเย่ตอนบ่าย วิชาเดียว
อังคารหน้าไหนอังคารจะถึงนี่ก้าวันที่ 9
<laughs> เออนั่นแหละ อังคารหน้าเขาเรียกอังคารหน้า ตอนนี้มันยังสัปดาห์นี้อยู่ วันจันทร์ก็ขึ้นสัปดาห์หน้าเออ
เอางั้นเลยเหรอ
พี่ก็จะสอบเหมือนกันวะ
สอบตอนบ่ายครับ สัมมนาไม่ได้สอบจ้าสัมมนาผมได้เอครับ
มั่นใจขนาดนั้นเลย
เออ ถ้าไม่เอก็บี
ถ้าไม่เอก็ดีอะก้า
ไม่มีดีหรอกระดับนี้
ก็ไม่เอก็ดี
เรียนดีใช่ไหม
อ่า โอ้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 จะล้มจะล้ม
โอ้
เพิ่งล้มนี่สองพี่
เอาเลือดไหมเอาเลือดไหม
เอามาวางไว้แถวเสานี้ก็ได้ก้า
พี่ไม่ได้เอาไลโนมาสอง
โอ้ยชุ่มฉ่ำอ้าวทำไม energy มันรีเองอะพี่
ก็ถูกก็ดิ
ฮะ
พี่ใส่ Energy Siphon นี่อ่ะ
มันไม่ได้ใส่พี่
พี่ใส่มา สองก็ต้องรีได้
ตอนนี้มันยังไม่ทันได้โหดอีกไม่นานเดี๋ยวก็โหด ตอนนี้ยังไปได้อยู่ โอ้ได้แต่หมดเลือด หมดหนึ่งดาว ดาวเลือดซะด้วย หนึ่งดาวเลือด เอามาเยอะ
เสียงดนตรียังเหมือน เพลงจีนอยู่
เอื้อ
ปืนนี้ชอบดี เสียงมันตึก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 ดี อู้ กล้ายัดลูกซอง กล้าชอบลูกซองกว่ากล้า
เออ
กูขายมอสแลให้เอาไหมกล้า
no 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 กดราคาอยู่กดราคา
อืม
<laughs> เห็นเห็นเพื่อนต้องเป็นธุรกิจทุกทีเลยนะ
เฮ้ยแบบพามนะจ๊ะสี่ดาวนะจ๊ะ
อื ม
กล้ามันจะมีเครดิตซื้อเลยลองฮะ สองแรกมาแล้วเหรอสอง
แรงมาลาว
ขายเท่าไหร่อ่ะ
ขาย70พี่ เอ้ยขายนี่เท่าไหร่นะ100กว่าแพลทินัม
ขายได้ไหม
อะไร
เพราะว่าไปอัพ
ขายได้ไหม
บวกห้าแล้ว
ขายออกไหมล่ะ
หืม
เออแล้วสองขายยังไง
ขายออกไหม
ยังพี่เก็บไว้ใช้
ไปอัพมาห้าอันแล้ว
ได้
ห้าอันนี่มัน
ของทำ
ใช้เยอะไหม
ฮะ
ห้าอัพไปห้าอันนี้มันใช้เยอะไหมใช้ตังค์เท่าไหร่
ไม่พี่มันก็เหมือนปกติ
อ๋อ
ถ้าอัพห้ามันเหมือนมอดปกติพี่แต่ถ้าหกเจ็ดแปดเก้าขึ้นไปนี่ไม่รู้
ใช้เอนโดเท่าไหร่ ถึงหมื่นยังไง
เอนโดนี่หมื่นแล้วพี่เมื่อคืนก็ได้สตั๊บเจอร์มาอันหนึ่ง
เออสตับเจอ เมื่อคืนเล่นเล่นเน็ตไม่ได้เมื่อคืน ซับเบบีมีปัญหาเลยเขาเพิ่งแก้ เล่นได้ช่วงติ อ่าเที่ยงคืนนี่แหละ
เน็ตเน็ตที่บอดแบนที่ว่ามันมีปัญหานะบอ
เออ มัน มันมีปัญหามันมีปัญ
เอาสอง คิติคอลแล้วสอง
เขาบอกว่ามีปัญหาระหว่างประเทศนั่น
เปิดเลย
อะไรพี่
life support ถึงขั้น critically แล้ว
โอ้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 ตาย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 กูตายกูตาย โอ้ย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 
เปิด ต้องไปเปิดอีกอันหนึ่ง
อู้ตาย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  มันแรงมาก มันกี่ก็เอา สงสัยพวก ไทม์ชั่นไทม์ โอ้สงสัยต้องได้ซื้อมาแน่นอนเลยเนี่ย
อะไรนะ
ไอ้พวกอะไรนะพามพวกดูเรชั่น
เออสองก็ไปซื้อดิ1 ล้านเครดิตอะ
หนึ่งล้าน
มีไหม
ร้านเครดิตกับ ร้านไม่ข้ามจะเปย์อยู่ เยอะ
สองเอาเครดิตมาจากไหนเยอะแยะฮะสอง
ฟาร์มไงพี่
อ๋อ
แล้วไม่ถามแล้วไม่ต้องถามด้วยว่าตอนนี้มีไหมก็คือไม่
มีไหม
หมดไปกับไอ อะไรวะ ไอ้ข้างมือเนี่ยไอ้ข้างแขนเนี่ย
ทำไมต้องแลกมาด้วยสองข้างแขนอะ
อยากมีอะไรประดับบารมีประดับ
ไรสาระ
เนี่ย
อืม ไอ้คนเน้นสวยงาม จะเอาดาบเหมือนพี่เบสอยู่
มันใช้ได้กับ
ตอนนี้เริ่มเก่งแล้ว
อ๋อ อาวุธใครโดนยักยอกไปมัน
โอ้ยดีเจเล่นเพลงไม่จบเลยครับ
เอาอวตารนะ
อย่า
อวตารอวตาร อวตาร
อวตารอะไร
อวตารมาแล้วเก็บ สีน้ำเงิน เอา อ๋อ
พี่เบสเอามือจุ่มหน่อยพี่
ไม่ได้สอง ระยะไม่น่าจะได้ โอ้พูดผิด ระยะไม่ค่อยได้ว่ะระยะใกล้เกิน
เอ้ย ตก
ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
แล้วฉันจะอยู่อย่างไร ขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้
ขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
โอ้ รอดรอด เฮ้ย เฮ้ยเกือบ ได้แต่หมด
ก็ชอบเสียงปืนนี้เลย
ได้แต่หมดหนึ่งดาวชิบหายแล้ว
เราไปตอน20 นาทีนะ โอเคไหม
จะดี
แต่พี่จะตายแล้ว เพิ่งรู้ท่าสามของบัญชีมันจะสตันศัตรูด้วย
โอ้ยล้ม
นี่
เอา
Help me
ล้มดิ เอามืออุดหูไว้เพิ่งล้ม
เอา
เธอมาได้ทันเวลาพอดี มันพี่จะอยู่กี่นาทีนะ20ใช่ไหม
เออ
ไป
ได้แต่ไอ้หมดไอ้นอนไก่ โอ้เอา หนึ่งดาวนะ
เราก็ไปใกล้ๆทางออกดิ
แล้วตอนนี้จะไปอยู่ไหน แต่น้ำตอนนี้ฉันก็อยู่กับ ปังไป น้ำก็ต้อง
หนาวอะไรร้อนอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ถ้าเกิดมันยิงไกลๆนี่น่าจะนี่อยู่นะ ถ้าสิ่งไกลๆน่าจะสตัน กว้างอยู่นะ
ก็ลกินเจล
เอ้าเวียนกดผิด
อ้าวจุ่มดิพี่จุ่ม อยากกินจิ้มจุ่มนี่
เสียเวลาเราไม่ต้องจุ่มหรอกยิงเฉยๆก็ตายหมดแล้ว
จุ่มเลยพี่จุ่มเฮ้ย อะไรวะ
เออ
โอ้ ก็กล้าต้องการเลือด โอ้
เอ้า
รู้สึกจะเกิด
อะไรวะนะมันมีตัวอะไรอยู่แถวนี้วะนะ
เด็กกล้าพี่เด็กกล้า
อ๋อ
เอากล้าสวนดอกไม้มึงทำไมอยู่แป๊บเดียวเอง
อะไรแป๊บเดียวมันก็อยู่ตัวนี้
อยู่แป๊บเดียวเอง
นี่ไงมันยังไม่ทันได้หายไง
ไม่อยู่นาน
หมดยังไม่ทันใส่ <laughs> เอาอะไรนาน มันใส่มัน ยังไม่ทันได้เต็มแม็ก ของดียังไม่ทันได้เอาใส่เลย
ๆของดีหรือของแท้กล้า
ของแถม
โอ้ยตายตายตาย
เอากี่นาทีนี่
20
20อ๋อ ไอ้หมดกินก็รวยแล้ว เอาอะไรเยอะ
มันไม่น่าจะรวยมาก
<laughs>
รีเอเนจีโคตรไวเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ
ใค้รตายใครตาย
ยสองอย่าเพิ่ง สองสอง อ๋อพี่รู้แล้วมันรีไว ไอ้นั่นมันก็ใส่ที่ไซฟอนมาอีกสอง ก็เสริมกัน นะ รีวีละประมาณ1.2หน่วย
แรงอัพ
สมควรเอามาตั้งนานกล้า
ไปเถอะ
ไป ไปไป
เฮ้ยล้ม
ไหนยังไม่เห็นล้ม อุ้ยโดนโดนโดน ได้มอดอันใหม่ด้วยว่ะเป็นแรมอดว่ะ อย่างจริงอ่ะ
เอ้ยล้ม มอดอะไรพี่
ขอคุณ
รีดัชชันเนี่ยบอเอ๊ะ
เออ
เลด ดิบัชชันเนี่ยบอ
เออนะ
ผมได้สองอันแล้ว มาแม่
ใครยังไม่มา
กาก ดาวธรรมดาเนี่ยดาวอะไรนะ
อะไรคือดาวธรรมดาฮะ
แต่ได้หัวประกาศสีเงินน่ะ งง ดาวซีเรียส
เธอขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้
โอ้ สักครู่ โอ้
อืม Efficiency อืม อืม Flow มันขาดอันนี้นี่เอง เอา